ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปหนึ่งนะครับ ที่เป็นแมปที่ใครๆก็ชอบนี่แหละ ก็คือแมปเนี้ย ซึ่งก็คือแมปนี้เลยนะครับ แมป Go Fishing Go Fishing เอ้ย Go Fishing โอเค แมปนี้นะครับผมเคยเล่นมาแล้ว ยังไม่เพิ่งเล่นไม่นานมากอะ่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ แมป UPD นะครับ ไปตกปลาครับ โอเคแล้วไม่รอช้าเราไปถ่ายคลิปตกปลากันนะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะ ส่วนเราก็รอนะครับ เพราะว่ามันกำลังประมวลผลให้เรานะครับ โอเค รอไปยาวๆ โอเคนะฮะท่านผู้ชมเราก็มาแล้วนะครับ โอเค ซึ่งเบ็ดที่ผมใช้จะเป็นเบ็ดสีน้ำเงินเป็นเพชรแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู แบบนี้เลยนะครับ นี่ โอเคครับ โอเคครับ โอเคเรามาไม่รอช้าไปตกปลากันเลยนะครับท่านผู้ชมทำไมเครื่องผมกระตุกจังเนี่ย อย่าบอกนะว่า เพราะกราฟิกนะ ท่านผู้ชมผมต้องปรับกราฟิกอีกแล้วอะ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ปรับกราฟิกมาเป็นปกติแล้ว แล้วเราก็ครั้งเดี๋ยวต่อไปเราจะไปตกปลากันนะครับ ผมยังอยู่เกาะเริ่มต้นอยู่เลยนะครับ ระดับสีหัวกะโหลกสีส้ม โอ้น่าจะกากประมาณ น่าจะกากเลยแหละ โอเคครับแล้วไม่รอช้ามาตกปลากันนะครับมาโอเค โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ให้เรากดไอ้เจ้าเป้าสีแดงอันนี้ไปนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าปลามันจะมานะครับ เอามาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ผมบอกเลยว่า เราต้องกดรัวๆนะครับ เราต้องกดแบบรัวๆเลยอย่าบอกนะว่า วันนี้อ่ะผมสามารถซื้อ ผมสามารถได้เรือฟรี <laughs> ไป โอเค โอเค ผมโคตรตกใจเลยโชคดีจัง <laughs> ได้สเปาได้เรือคริสต์มาสโคตรตลกเลยท่านผู้ ชม มันจริงๆมันคือตารางปฏิทินนะ เราจะได้มาตามแบบนี้แหละ ต่อไปแล้วก็ขับเรือไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพไปเลยครับ โอเค โอเคก็ถึงแล้วนะครับ เกาะเนี่ย ซึ่งเป็นเกาะที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วเราจะมาตกมันนะครับ ระดับของมันก็คือ very hard พอดี แล้วผมจะสู้กับไอพวกปลานั่นได้ไหมเนี่ย เพราะเบ็ดผมก็กากพอสมควร ผมลองดูก็ได้ โอเค โอเค กดไปนะครับ กดไป เดี๋ยวผมรอ ผมต้องมานั่งรอเนี่ย ไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม ผมเมื่อกี้ผม อุตส่าห์ถ่วงเวลาไว้แต่มันไม่ได้นะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ ไม่ ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แล้วต่อไปเราก็ขึ้นเรือไปดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอ้ยผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะไปนะ ผมจะเอาเบ็ด ผมจะเอาเหยื่อนะครับ ที่ว่าแข็งแรงที่สุดในคลัง ที่ผมสุ่มมานะครับ อันที่โคตรแข็งแรงที่สุดก็คือน่าจะเป็นแมกมานี่แหละ มีอยู่5อันจะทนไหวไหมเนี่ย ลองดูก่อนนะครับ ถ้าได้ก็แสดงว่าดีพอสมควรเลยแหละ ไป โอเค อันแมกมานี้น่าจะได้เลยแหละ เอาละ เอาละ โอ้ ไม่ได้ท่านผู้ชม โอเค หวังว่าผมต้องไปสุ่มใหม่แล้วแหละ ผม ไม่เหมาะกับน่าจะไม่เหมาะกับเกาะนี้แล้วแหละแล้วไอ้พวกนั้นมันก็น่าจะ เก่งน่าดูเลยแหละผมจะไป เกาะผมจะกลับไปเกาะหลักแล้วนะครับ โอเค ผมก็ว่าอยู่ <laughs> ทำไมผมไม่อัพอันนี้ ผมก็ว่าอยู่เนาะท่านผู้ชมทำไมผมไม่อัพอันนี้ว่า โอเคส่วนโอเค อันนี้เกาะเรา เอาไปเกาะเราต้องไปเกาะให้ได้ คือ อันนี้ผมได้จะครบแล้วเนี่ยแต่เหลือ อีกตัวหนึ่ง ในเนี่ย เกาะไหนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเกาะไหนเนี่ยเกาะเริ่มต้นของผมมาเดี๋ยวผมขอไป ดูก่อนนะ โอเค เกาะโอเคเกาะนี้แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเลยนะเดี๋ยวผมตัดภาพไป โอเคครับก็ตอนนี้ก็น่าจะถึงเกาะแล้วแหละ ถึงเกาะแล้ว ต่อไป เราไปตกปลากันว่าจะได้ ปลาตัวนี้ไหม ปลาตัวนี้เลย หวังว่าคราวนี้ขอให้ได้ระดับ epic ระดับ epic นะท่านผู้ชม แค่ 1%นะครับ จะได้ไหมเนี่ย ผมลองดูก่อน เบ็ดแม็ก เหยื่อแม็กมาของผมต้องได้แล้วแหละลูกพ่อ เอาละ ได้แต่ตัวซ้ำๆเนี่ย โอ้ เนี่ยมันได้ระดับแค่เนี้ยโอ้ไม่ดีมันก็ดีอยู่นะ แต่จริงๆอะผมอยากเอาไปขายอะแต่ไม่เอาดีกว่าก็ดีอยู่เก็บไว้ ไป เดี๋ยวขอตกอีกรอบดิเราจะได้ โอเคตกต่อไป เอาละเอาอุ้ย ได้ปลาดาว อันนี้ ขอให้ได้เถอะ ขอให้ได้ขอให้ได้เถอะ โอเค แต่ตัวซ้ำๆอ่ะไม่ค่อยดีเลยอ่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมเอาตัวที่ว่าตัวกิโลกรัมที่สุดในเนี้ย ไปขาย ไอ้บอกเรามาขายปลาเนี่ยไปเลยปลาดาว เรียบร้อยได้เงินมา822เอาไปทำอะไรดีเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปนี่ เดี๋ยวไปอัปเดตความสปีดเอาไม่พอ โอ้ต้องสะสมแต้มโอเค ครั้งนี้ขอให้ได้เถอะ โอเคเบ็ดแมกมายังไหว วิได้กล่องของขวัญ เราสุ่มดีหวังว่าจะได้ของดีๆนะ ได้แต่เหยื่อแค่เนี้ย ไอเหยื่อแบบเนี้ยโอ้ เหยื่อแมกมาบดด้วยลองเอาไปใช้ เหยื่อแอปเปิลแล้วกัน เพื่อจะช่วยได้ น่าจะช่วยได้ เหยื่อแอปเปิลอ่ะ โอเคกดผมยังไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชม เราจะสู้ต่อไป อาจจะสู้ต่อไปครับท่านผู้ชม อุ้ยเฮ้ยทำไมดวงตีจังอ่ะ ได้กล่องของขวัญมารัวๆเลย โอ้ ขอให้ได้ของดีๆเถอะ ไม่เหยื่อก็ ดูดิ ผมได้เหยื่อเนี่ยมา40อันและเยอะสุดแล้วเนี่ย โห ผมไม่พอใจเลย โอเคแค่นี้แหละสำหรับการเล่นแบบ Go Fishing ของที่มาให้ทุกคนดูก็ ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย